ต้อง meeting PT เราค่ะ PT คือ
พี่ต่าย
พี่ต่าย พี่ต่ายพี่ต่าย
ไผ่ตาย
พี่ต่าย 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 พี่ต่าย
พีทีคือพี่ต่ายพี่ต่าย
วันที่ 22ไปmeeting พี่ต่าย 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 อ๋อเข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่ว่าหมายถึงอะไร เอางี้ เอางี้ ใครอยากให้มีคอนเสิร์ต PT บ้าง
พีทีคือปั๊มน้ำมันนะ
PT คือปั๊มน้ำมันนะ
ผ่าน
ผ่าผ่าผ่า อีหยังวะ โอ้ยทำยังไงดีอ่ะ
รวมพลังมาวันที่22ก่อน
PTM ติ เอาไอ้มันแก้วไปน้ำแหน่
PTM เนาะเนาะคอนเสิร์ตเนาะสามคน PTM
คอนเสิร์ตเบอร์ใหญ่กลางเมืองใหญ่
ไป จัดไปเลยเฮา
PTM
ข่อยมีความรู้สึกว่า คือหยาอหย่างดีล่ะ
PTM อย่างไปยังสมัครแย่แย่ PTM
เดี๋ยวแถม2.5ไปนะ
PTM PTM พายตายไหมใช่ไหมคะ
เป็นเกียร์
ยาย
ได้โอ๊ะฮะ
ไอ้มนแคนไอ้มนแคน
ไผ่ตายไหมเมือง
เจ้าต้องบอกว่า PTMK ยาวไปอีก
ร้ายแล้วเริ่มร้ายแล้ว
PTMK ค่ะ
เพิ่นสิอยากเอ็มเค
เอาเบิ่งคอนเสิร์ตไผ่ตายแล้วก็ไปกิน MK ต่อเนาะ